สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับน้องๆนะครับผมก็ก่อนจะไปดูนะครับผมก็คลิปนี้จะเป็นการรีวิวนะครับผมทางหน้าของชุดระดับตำนานแรมเพจนั่นเองก็คือชุดไหนเอ่ยชุดแรมเพจ Limited ตัวนี้เลยสามารถเปลี่ยนสีได้ห้าสีห้าธาตุนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็ชุดนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้และไม่มีตังเติมเพชรนะครับผมอยากได้บัตร True Money ไปเติมเกมแบบฟรีๆนะครับที่เว็บเติมเกม ดอท คอม นะครับผมก็ขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับได้ฟรีจริงๆนะครับผมผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร
สวัสดีครับ
True Money แบบนี้รับแบบฟรีๆแล้วขอแนะนำแอปแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดอยู่ใน Play Store เลยสามารถดาวน์โหลดได้ทุกคนสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมามาดูกันนะครับผมสังเกตที่ coin นะครับ coin ตัวนี้เราจะเก็บสะสมทางกิจกรรมของเกมก็คือเราเล่นไปก็จะเก็บสะสม coin ไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนหรืออะไรนะครับผมเราก็จะได้ coin เยอะขึ้นและนำไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเดี๋ยวพี่ดูเปิดประวัติให้ดูนะครับผมนี่เลย สามพัน ก็คือ หนึ่งพัน ทู สองพัน ทู สามพัน ทู ก็คือแลกแบบฟรีๆแล้วก็เอาเลขไปใส่เลยนะครับผมอ่าสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยตรงคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมดาวน์โหลดกันนะ ก็เช็คอินทุกวันเล่นกิจกรรมของมันก็จะได้ coin เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปแลกรับบัตร True Money แบบฟรีๆโอเคเรามาดูที่ coin ก่อนนะครับผม coin ตัวนี้นะครับผมก็สามารถแลกได้เลยแลกตรงไหนล่ะพี่แลกข้างล่างนะครับผมที่เป็นปุ่มกดนี้กดเข้าไปเลยนะครับผม ย้ำนะสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเติมเกมฟรี กดเข้ามาตรงสีม่วงนะครับผมตรงนี้เลยกดเข้ามาปุ๊บก็จะมีบัตร True Money แบบฟรีๆให้เราแลกเลยนะครับผมนี่แล้วก็เอามาเติมเกมเลยหรือจะเอามาเติม True Money Wallet ก็ได้นะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยและบัตร True Money แบบฟรีๆเลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่าง ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมอ่าบางคนบอกเฮ้ยพี่เพชรพี่ไปไหนหมดนะครับผมไม่ต้องสืบนะครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คือไปสุ่มชุดแรมเพจระดับตำนานมานะครับผมบอกเลยโคตรมันนะครับผมอยากรู้ว่าหมดกี่เพชรไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้สอนเทคนิคไว้หมดแล้วนะครับทำยังไงให้ได้นะก็คือชุดนี้เลยนะครับผมก็คือสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับผมเท่มากเลยนะครับผมก็มาสุ่มในตรงนี้นะ ตรงร้านค้านี่นะครับผมบนสุดนะหอคอยสี่เหรียญนะครับไม่ใช่ห้าเหรียญนะครับผมไม่รู้จะเวอร์ไปไหนหอคอยผู้กล้าแรมเพจนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมก็มีแอนิเมชันแอนิเมชันให้ดูประมาณนี้เลยสวยเวอร์วังอลังการเวอร์บอกเลยเวอร์ชุดมันเท่เกินสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคคือมีความพิเศษมาตรงแปลงร่างด้วยแล้วก็มีท่าทางเปิดเติมเปิดตัวอะไรเงี้ยคือแบบ มันเวอร์มันเวอร์วังอลังการนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับผมก็คือ ชุดแรมเพจตัวนี้สามารถแปลงร่างได้และความสามารถของมันทำอะไรได้อีกนะครับผมนี่ก็คือชุดคอบบ้านะ ชุดคอบบ้าก็คือโดดจากบนเครื่องบินมาจะมีควันที่มือนะครับ คือชุดนี้เป็นชุดแรกเลยนะครับ พี่ได้แรกๆเลย แล้วก็ชุดนี้ก็ ประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตาม rank เหมือนเดิมนะครับ ผมก็คือนี่ rank สีม่วงก็คือ Diamond แล้วแพลทินัมก็สีฟ้า เอากดผิด โทษที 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 โทษทีนะครับ ผมกดผิดนะครับ มือไม้มันสั่นเนาะ ก็ตาม rank นะครับ ผมเดี๋ยวเขาเลือกทั้งหมด นี่สีสีเหลืองดำใจจะขาด บอกเลยชอบมากเหลืองดำนะครับ ผมเออชอบ rank Gold Platinum นะครับ ผมแล้วก็ Diamond แล้วก็ Heroic หรือฮิโรคิอะไรก็แล้วแต่ rank แดงที่น้องๆเรียกกันนะครับ ผมก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ผมแล้วก็ยังมีอีกทางด้านของการแปลงร่างนะครับ จะแปลงร่างจาก ทุกสีทุกแบบที่เราเลือกนะครับ ให้กลายเป็นอย่างนั้น หรือจะเป็นชุดไหนก็ได้ ผู้หญิงก็เปลี่ยนเป็นผู้ชายได้นะครับ ผมตัวละครที่มันแปลงร่างเนาะเออความลับของมันก็อยู่ตรงนั้นแหละอ่ะแล้วก็นี่ถ้าเปิดตัวกระโดดมาต่อยเป็นหมัดหมาป่าแล้วก็ชาร์จเหมือนซุปเปอร์ไซย่าเวอร์เวอร์เกิน แล้วก็มีอีตรงวงเวลายืนในล็อบบี้ก็จะเป็นวงนะครับ ผมแบบนี้เลยเป็นวงแรมเพจเปลี่ยนสีได้นะครับ ผมสีฟ้าสีแดงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอ้ดูดิมีไฟอลังการเวอร์วังอลังการมากอีตรงพื้นอ่ะอ๋อมีไฟสายฟ้ามีน้ำโอ้โหคือครบเลยทุกอย่างอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ผมตรงพื้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนร่างให้ดูดีกว่านะครับ ในโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับผมหรือโหมดอะไรเดียเออก็โหมดนี้แหละ โอเค ประมาณนี้เลยครับ การเปลี่ยนร่างนะครับ ต้องเปลี่ยนยังไงก็คือเราต้องกดใส่มาก่อนนะครับ ผมสำหรับคนที่ได้และสำหรับคนที่อยากได้จริงๆ ไม่มีตังค์เติมเพชรนะ พี่บอกเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะ กดเข้าไปนะครับผม ได้เลย ได้เลยจริงๆนะครับ ผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ผมมาดูมาดูนะครับ ผมนี่สมมติกดอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บเราใส่มามันอยู่ในท่าทางที่เต้นเต้นท่าท่าท่าเต้นล้อเลียนนะครับ ผมดูเดี๋ยวกดให้ดูนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ ผมนี่ปุ๊บกดรูปนี้กดคาปุ๊บกดตรงกลางนะครับ ผมเราก็จะหมุนอย่างนี้แล้วก็เปี้ยงกลายเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหหมาป่าสายฟ้าเวอร์เวอร์เกิน ดูดิ ดูดิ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 โอ้โหดูดิดูดิดูดิอ่ะเดี๋ยวลองไปข้างนอกดูสิ พี่ว่าต้องมีคนต้องมีคนได้มั้งนั่นไงกูว่าแล้วเต็มเลย เฮ้ยแอคหน่อยดีอ๋อมันเปลี่ยนร่างโชว์ต่อหน้าต่อตาเกินไปเอามั่งดิ <laughs> ไปสามคนเรา เสียไปเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยนายเสียไปเท่าไหร่อ่ะเอ้ยเราเสียไปไม่เกินพันมันเกินเว้ยเฮ้ยคนนั้นเดี๋ยวขอดูนะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนมั่ง อาชาเห็นปะผู้หญิงก็เปลี่ยนเป็นผู้ชายได้นะครับผมก็คือชุดอะมันเปลี่ยนทั้ง body นะครับผมดูดิ อ่ะเปลี่ยนเพศไปเลยนะนั่นดูดิโหดเกินอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมก็กดเปลี่ยนฟื้มันก็จะเปลี่ยนร่างเดิมร่างใหม่อะไรประมาณนี้ต้มกลายเป็นอย่างนี้สมมติว่าเราไปสู้ในสนามรบเราก็เปลี่ยนได้เลยจากชุดคอบบ้ากลายเป็นชุดนั้นหลอกศัตรูได้เชดโดเกินไป โอเคประมาณนี้เลยก็ดีนะครับโหมดเปลี่ยนร่างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็มีแค่นี้แหละ ก็เท่ดีนะครับผมแต่ชุดมันคือระดับตำนานเนาะ ชุดมันแฟชั่นสามารถเปลี่ยนได้ห้าหกสีขบวนการห้าสีเนาะเออ โอเค มาดูนะครับสำหรับคนที่สนใจนะอยู่ตรงนี้นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมก็คือคนที่ไม่มีเพชรนะฝากไว้ด้วยนะ มาโหลดไอ้ไม่ใช่ ไม่มีเพชรก็คือมามามาดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผมต้องใช้ประมาณกี่เพชรก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะแต่ไม่มีตังค์เติมเพชรจริงๆก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเอ้า กดทีเดียวได้เลยเหรอ เอ้ยเกินเกินไป ใครไม่มีเพชรนะเขาแจกบัตรทรูมันนี่แบบฟรีๆนะลิงก์อยู่ด้านล่างตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมโอกาสทองมาแล้วนะเริ่มวันแรกเนาะโอเค <coughs> ไปกันต่อนะครับผมนี่เลยนี่นี่นี่เห็นล่ะ อ่า ประมาณนี้นะครับผมดูดูดูพี่กดให้ดู ปึ๊บไอของพวกนี้ถามว่าเอามาจากไหนไม่ได้เก็บสะสมนะคือไปหมุนอีตัวแรมเพจมานะครับผมก็คือได้มาเนาะอ่าตัวนี้เลยนะก็คือมันก็ส่งเข้าล็อบบี้แหละพี่ก็ส่งมาโอเคมาต่อไปนะครับผมก็คือได้มาก็คือสุ่มไปเลยห้าทีนะครับผม เวอร์เวอร์เกินเวอร์เกินไปไหมทีเดียวออกเลยเหรอ เริ่มเวอร์อีกได้สองพิมพ์เขียวเกิน เอ ยู จี อาร์ เกินไปมันเกินไปนี่ โอ้โหแล้วเอาสีไหนดีนี่โอ้โหดูดินี่ธาตุลม เอ ยู จี อาร์ แล้วก็สีฟ้าอัตราการยิงเจาะเกราะสีม่วง อ่า damage แม่นยำให้สีเหลืองพี่ชอบสีเหลืองว่ะ หวานต้องมาแล้วปะ อ่าสีนี้อืมเอาสีไหนดีวะเนี่ย สีนี้อัตราการยิงระยะสีเขียวธาตุน้ำหรอสีม่วงธาตุความมืดระยะบวกเจาะเกราะสองลดอัตรา reload แล้วก็สีเหลืองคือลดอัตราเคลื่อนที่แม่นยำ damage แม่นยำสองยิงไงก็โดนเนาะเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเอาไงดีวะ หมูมังคงมังกังกิ่งปอกอก้อยเอาสีเหลือง เวอร์ขอเวอร์สักหน่อยละกันหิน หินเยอะเอาหน่อยเอาหน่อยหินเยอะอืมเกินไปดูดิ เอ้ย เอาไงเนี่ย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงสีอะไรดีโอ้โหเสียเวลากับตรงนี้มากเลยเนี่ยเอาเป็นว่าเอาสีเหลืองแล้วแหละพี่เอาสีเหลืองพี่ตัดสินใจแล้ว โอเคได้มาเลยเวอร์ไหมคือเวอร์ไหมบอกเลยเวอร์ได้ปืนตัวนี้อีกหมุน หกใบได้เลยสองพิมพ์เขียวเกินไป โอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วก็มีของเบ็ดเตล็ดต่างๆที่ได้มาจากการหมุนแรมเพจนะครับผมก็การรีวิวก็ประมาณนี้แหละก็คือแปลงร่างได้มีชุดนะครับผมก็เท่เท่เลยแล้วก็เดี๋ยว เออมันมีท่าเต้นปาร์ตี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูพี่ขอเปิดกล่องพวกนี้ก่อนนะก็คือกล่องพวกนี้ถามว่าได้มาจากไหนพี่ได้มาเยอะจังพี่ได้มาจากการไปเล่นอ่าไปสุ่มตู้กาชาสี่เหรียญเพื่อเอาชุดแรมเพจมานะครับผมมันก็จะได้อะไรแบบนี้ก็คือโชคดีมันก็อาจจะได้ทางด้านของปืนถาวรมั่งได้ของเกลือมั่งอะไรประมาณนี้ก็เปิดให้ดูเฉยๆนะครับผมอย่างเงี้ยดูดิตุ่ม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 เวอร์เวอร์เกินอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยเปิดไป เปิดไป เปิดไปอีก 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 ไม่เคยได้ถาวรกับเขาเลยนะครับผมโอเค เปิดไป เปิดไปอีก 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 เกินไป เกินไปมุ้ย โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เกลือไปแล้วนะครับผมมาต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิดท่าทางเต้นนะครับผมเต้นในที่นี้คือเต้นปาร์ตี้แบบนี้นะครับ เต้นไฟไฟแบบนี้ก็คือเปิดตัวก็เดี๋ยวกระโดดเข้าไปในห้องสักห้องหนึ่งโอเค ห้องนี้แล้วกัน กระโดดเข้าไปเลย โดดนี่กระโดดเข้ามาต่อยหมัดแล้วก็อืมชาร์จโอเค คนนี้จะเป็นเหยื่อแล้วนะครับผมขอโทษด้วยนะ มาอยู่ในคลิปแล้วนะ เต้นปาบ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 โอ้โหแอโรบิกซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเชดโดโคตรเท่เกินไป โอเค ขอบคุณครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดนี้ก็การรีวิวก็ประมาณนี้ก็สวยดีนะครับผมเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการนะครับ สามารถแปลงร่างได้ด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากได้นะครับผมไม่มีตังเติมเพชรนะหรือน้องคนไหนนะ พี่ขอแนะนำเลยเขาแจกบัตรทรูมันนี่แบบฟรีๆเลยนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่ะก็เบ็ดเสร็จแล้วโหสีเหลือง สามารถแต่งสีได้ด้วยนะ ก็ชุดเท่อยู่นะนี่ก็เป็นชุดระดับตำนานของพี่นะ ไอ ดี นี้ก็มีชุดระดับตำนานทั้งสามชุดนะดูดิ เกินไปยังไม่รวมหมวกเอฟอีกนะก็สำหรับคนที่อยากดู ไอ ดี พี่นะครับผมก็เม้นมาเยอะนะเดี๋ยวพี่จะทำรีวิวให้นะก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมไปสุ่มชุดนี้นะอยากได้จริงๆนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะอย่าลืมไปดูกันนะครับผมอย่าลืมกดดาวน์โหลดการโหลดไว้ก็ไม่เสียหายครับแจกบัตรทรูจริงๆนะเจอกันคลิปต่อไปครับผม